กำลังจะไปดูนาฬิกาเพราะว่าตอนนี้ผมไม่มีนาฬิกาใส่แล้วงานก็ไม่มีแล้วคุณดูคลิปนี้ไว้ดีนะครับถ้าผมซื้อวันนี้ราคาเท่านี้นะจะหมดโควิดเมื่อไหร่นะคุณต้องขายนาฬิกาเมื่อนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันไป สวัสดีครับ FC ครับขอต้อนรับอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำอะไร
ถ่าย YouTube เลย
นี่เอานี่เอานี่ผมมีกล้อง
อ้าวโอ้โหหัวคุณมันแววมันจริงแล้วกบอยนะโอ้ถามจริงนะ
ว่า
อยากมีผมไหมเอาผมถามตรงๆเลย
เมื่อ10 ปีที่แล้วอยากช่วงที่ทำ YouTube เนี่ยไม่อยากแล้ว
เพราะว่า
มันเป็น character
character คุณนะเป็นเอกลักษณ์นะวันนี้นะครับก็เป็น vlog นะครับโอ้หน้าแย่มากเลยว่ะคือผมจะบอก FC ก่อนว่าตอนนี้ผมไม่มีนาฬิกาแล้วผมเป็นคนที่มีผมก็ซื้อไม่มีผมก็ไม่ยึดติด
ผลปรากฏ
คันอีกแล้ว อ่ะพูดตรงๆเลย
ใน <laughs> มันใช้ได้อะในการซื้อในการ
มันใช้ได้ทุกอย่างไงอยากได้อ่ะ
อันเนี้ยผู้หญิงอ่ะก็คือเงี้ย
ก็อยากนะครับ
เนี่ย
<laughs> อยากเจอครับพูดตามตรงกับ FC เลยแล้วกันผมกำลังจะไปดูนาฬิกาเพราะว่าตอนนี้ผมไม่มีนาฬิกาใส่แล้วงานก็ไม่มีแล้วช่วงนี้นะบอยเอาความจริงนะงานไม่มีเงินไม่มีนะซื้อของยับเลย
แล้วทำไมคุณซ่าจังเลยวะ
คือเอาง่ายครับ FC ครับคือมันมีนาฬิกาเรือนหนึ่งนะครับที่ผมเนี่ยอยากได้มันตั้งนานแล้วเอาความจริงคือผมมันเป็นเด็กผู้ชายที่ถ้าอยากได้อะไรนะผมต้องเอาที่ผมอยากได้จริงๆอะลูกพี่แล้วผมอะถ้าเกิดใครที่ตาม
เออ
IG ผมมานะครับหรือว่าดู YouTube ผมนะก็คือสังเกตคือผมเมื่อก่อนนะชอบเล่นนาฬิกาเริ่มตั้งแต่เรือนละ 20,000อะจนไปถึงจำได้เลยเคยใส่พีคสุดอะ4 ล้านนะ Richard Mille อะ
มีอยู่วันหนึ่งนิกกี้มันใส่เรื่องนี้อยู่แล้วกำลังเดินในห้าง
RM11 Rose Gold Richard Mille ขึ้นรูปให้ อยู่กับบอยเลย
เดินในห้างอยู่ๆคนน่าจะเป็นฮ่องกง
ต่างประเทศ
คนจีนอ่ะไอ้เหี้ยเขาเดินมาสะกิดนิกกี้เขามาบอกขอดูนาฬิกาแบบเอาละไอ้นี่ลนแล้วคือกลัวเขาแบบ
กลัวเขาจี้ผมไหม
กลัวเขาจี้ในห้าง
ก็แม่งคือแบบว่าเขามาขอดูนาฬิกาแล้วเขาจ้องนาฬิกาผมอะแล้วเขาโทรหาใครก็ไม่รู้อะ
เออ
ผมก็เลยแบบโกบอยผมที่ผมไม่สบายใจว่ะ ผมก็เลยขายทุกอย่างเอางี้ดีกว่าขายทุกอย่างเพื่อซื้อ911
ยอมเลย
ยอมซื้อ911ดีกว่า911เนี่ยแม่งคงจี้เอาไปลำบากอะแล้วผมไม่อยากได้รุ่นหนึ่งก็คือปาเต้5980คือถ้าเกิดใครเล่นนาฬิกานะครับจะรู้ว่าโอ้โหหัวผมมันหยิกจริงๆว่ะโคบอยคือผมอะเคยอยากได้ปาเต้รุ่น5980นะครับแล้วเคยมีอยู่ช่วงหนึ่งที่นาฬิกาเมืองไทย
ครับ ปาเต้
peak ๆอะคนปั่นกันอะตอนนั้นอะราคาเกือบถึง4 ล้านนะ
ในการเรือนเนี่ยนะ
ผมเคยสั่งแล้วด้วย3 ล้าน
ตอนนั้นยังไม่ได้ขับพอร์ต
ตอนนั้นเนี่ยมีเคแมนแต่ยังไม่มี 911สั่งไป3
มีเคแมนไม่ได้ครับ
ล้านจ่ายตังค์ไปแล้วด้วยแล้วของอะมาช้าของไม่มาสักที
ไม่สบายใจก็เลย
ผมก็เลยยกเลิกไปขอตังค์คืน
ไม่เอา ก็เลยมาเปลี่ยนเป็น
ก็เลยมาเปลี่ยนเป็น911ก็เลยเอาเงินน่ะไปซื้อรถแทนครับแต่ว่าวันนี้มันตกจากวันนั้นน่ะที่
911
3-4 ล้านน่ะเหลือ2
เหลือ
ล้าน
คุณเอาเงินไปโปะพอร์ตไม่ดีกว่าเหรอ ตอนนี้
ทำไมกูคิดไม่ได้ <laughs> ปิดคลิปแม่งเลยดีกว่า <laughs> คอนโดยังไม่ได้โปะครับรถก็ยังไม่ได้โปะครับผมรายได้ต่ำแต่รสนิยมผมสูง Low profile high profit เอาครับขาย911นะครับใครอยากได้นะครับ direct message มาครับ6 ล้านผมขายเลย
FC ทุกคนนะครับนิกกี้ถ้าไม่จนตอกจริงมันไม่ขาย
ไม่ขายครับเดี๋ยวไปบ้านพ่อค้ากันนะสดๆเลยนะครับไม่เตรียมเลยทั้งนั้นเลยฮะแล้วคือเพิ่งรู้ด้วยว่าจะซื้อนาฬิกาเพราะว่าขึ้นรถมากับโกบอยแล้วคัน
ไม่ มันเพิ่งคิดเมื่อกี้นี่เอง
เพิ่งคิดตอนขึ้นรถนี่แหละ
เขาบอกว่าถ้าน้ำเชี่ยวอย่าเอาเรือไปขวางเปรียบเสมือนนะฉัดกำลังเป็นน้ำที่พายุกำลังโถลงอยู่ถ้าโกบอยไปห้ามมันเดี๋ยวเรือกูอาจจะแตกได้เพราะฉะนั้น
แต่คลิปนี้ผมไม่ได้สุรุ่ยสุร่ายนะครับมันจะมีที่มาผมจะบอก FC นะครับคุณดูคลิปนี้ไว้ดี นะครับถ้าผมซื้อวันนี้ราคาเท่านี้นะหมดโควิดเมื่อไหร่นะ กำไรเมื่อนั้นเดี๋ยวคอยดู
ไอ้ยา
หรืออาจจะหมดโควิดเมื่อไหร่นะคุณต้องขายนาฬิกาเมื่อนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันไปกด sub นะครับผมกด sub ด้วยขึ้นให้กด sub ด้วยครับ
คุณนิกกี้เช็คเป็นป่ะเดี๋ยวสอนเช็คป่ะ
ผมเช็คไม่เป็นเลยผมดูไม่เป็นเลยของแท้ของปลอมอ่ะ
โอ้ยง่ายมากนี่มันดูง่ายมาก
อันนี้นี่คือของครบอ่ะครบป่ะ
ครบ
ถ้าครบนี่มันมีอะไรมั่ง
มีเล่ม มีข้อคือ25ข้อมี pusher ยัดตาเดียวต้องมี pusher เอาไว้กดข้างๆนี้กล่องแค่นี้แหละมีแค่นี้แหละเวลาเช็คดูนี้นะดูเลขชุดแรกนะ404
เลขอันนี้กับไอ้นี่ตรงๆกันถูกไหม
ต้องตรงกันของปลอมไม่มีนะเลขอะไรเนี่ย
อ๋อเลขข้างหลังเครื่อง
มันอยู่ตรงนี้ตาดูก็เห็นนะมันอยู่ตรงนี้
วิธีการดูนะครับในแท้ปลอมนะดูไม่ค่อยเป็นเลย
นี่ นี่
อ๋อเล็กๆนะ
ต้องเอากล้องถ่ายรูป
เล็กๆแบบเล็กมากๆอ่ะ
เอาแล้วครับ
ซื้อแล้วเขาลดให้ครับ
อืม
วิธีนับข้อมันมี25ข้อนะแต่เราไม่อยากนับ25ข้อแม่งเหนื่อยแม่งข้อแม่งเยอะเรานับแค่หมุดพอนับไปได้9นะ1 2 3
คือนาฬิกาเต็มข้อเลยมันต้องมีกี่หมุด
นาฬิกาแบบครบๆนอติลุสเนี่ยมันจะมี25ข้อ25ข้อนับตั้งแต่ข้อนี้เลยไม่นับหูนับ
ก็คือเรานับหมุดเอาก็ได้
เปลี่ยนเป็นนับหมุดแทนนับหมุดให้ได้9ถ้าไม่ครบ9แสดงไม่ครบ25นับหมุดคือ1 2 3 4 5 6 7 8 9
ตาไม่ดีครับไม่เจอ1 2 3 4 5 6
เนี่ย7 8 9นี่ก็เล่มตรงเลยนะมีเล่มไม่ตรงไม่ได้นะโดนหัก
อ๋ออย่างเงี้ย
20,000 แน่นอนนี่ก็คือใช้ได้ทั้ง 5711เล่มตรงคือชื่ออันนี้คือรุ่น5980ใช่ไหมทับ
เล่มตรงคืออะไร
1A ใช่ไหมนี่เห็นไหม5980ทับ 1A ใช้ได้กับ5711 5980
อ๋อคือถ้าเกิดซื้อนาฬิกาไอ้พวกนอติลุส
มาต้องดู
5711 5712 5980นึงก็ต้องดูตรงนี้
เล่มไม่ตรงหัก 20,000 ข้อขาดข้อหนึ่งหัก 10,000 นี่ขาด pusher หัก 12,000 ทุกอย่างเป็นตังค์หมดแล้วก็ดูกล่องต้องมีผ้านะผ้าก็ 10,000 นะไม่มี
โอ้โหเฮีย
ทุกอย่าง
รอผ้าเลยนะ
นี่ถือว่าสภาพดีนะนี่นาฬิกา2010กล่องยังโอเค
นาฬิกา 10 ปีครับ
นาฬิกา
นาฬิกา10 ปีแล้ว
ใส่ไปเลยไหมคุณนิกกี้
ได้ครับใส่เลยครับ
แสดงว่าตั้งใจมาหวดแล้วนะรุ่นเนี้ย
อยากได้อยู่แต่ว่า
ผมเห็น
อยากต่อเยอะไงตังค์ไม่มี
อ๋ออยากต่อเยอะ
หมดตูดผมเลยเนี่ย
เป็นอะไรจ๊ะ
จะอ้วกเครียด
เคลียร์อะไร
คุณไม่เคยห้ามเลยคุณเป็นผู้ใหญ่
เขาบอกไงว่าถ้าพายุมาน้ำมาแรงๆ
ไม่คือหลายครั้งแล้วคุณโตผม
อย่าขวาง เฮ้ยแต่ดูแขนคุณขาวขึ้นนะมีออร่าขึ้นนะข้างซ้ายเนี่ย
ออร่าหรือออเล่า
เครียดอะไรนะบอกเลย
เงินหายหมดตัวเลยผมหมดตัวแล้ว FC โอเคจริงคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่เกิดขึ้นจากการไม่ตั้งใจนะครับคือตอนแรกเนี่ยผมให้โกบอยมารับผมเพื่อที่จะไปออฟฟิศบอกตามตรงก็คือผมมาขายนาฬิกาไปหมดแล้วอะไรเงี้ยแค่คุยขำๆกับโกบอยว่าอยากได้นาฬิกาไปดูแล้วก็สุดท้ายก็
ครับ
จะอ้วก สุดท้ายก็ซื้อแล้ว แต่ผมไม่ใช่คนใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายนะครับ
โชว์โชว์โชว์
ไม่ผมจะมาบอกเหตุผลที่ผมซื้อเพราะอะไรผมพูดเลยแล้วกันตรงนี้เลยนะผมเล่นนาฬิกามาตั้งแต่ราคาเรือนละ 20,000 บาท TAG Heuer ก่อนครับเมื่อก่อนเนี่ยผมอยากใช้ Rolex เช่าเมาส์นะ
ฮะ
เช่าเมาส์มาคิดค่าเช่าวันละ500 บาท
โอ้โหอีเมาส์
แต่ผมไปเดทกับผู้หญิงอะผมไม่มีนาฬิกาเช่าไปเช่ามาแล้วก็เมื่อกี้เลยนะครับขอโทษเครียด หน้ามืดจริงนะคุณบอย ผมไม่ได้พูดเล่นนะผมหน้ามืดจริงนะพูดที่อะไรเลอะเทอะแล้วตอนนี้
<laughs>
<laughs> แล้วก็ หายใจไม่ออก
ไอ้ Richard Mille ที่คุณซื้อมาวันนั้นคุณคิดอะไรทำไมคุณถึงซื้อ
ผมนี่คือผมเป็นเด็กไม่เคยมี
อ๋อ
ผมพูดตรงๆเลยแล้วกันแล้วพอผมโตขึ้นอ่ะผมอยากได้ไงผมชอบดูว่านักบอลใส่อะไรวะใส่อะไรวะอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าแบบซื้อตลอดนะผมซื้อแล้วผมขายเห็นไหมล่ะคือผมขอแค่ได้ใส่อ่ะแต่ผมขาย
อืม กูเคยถึงจุดที่เคยเป็นเจ้าของแล้วแค่นั้น
ใช่เอาสมมติขายได้ทุกอย่างนะรถผมอะซึ่งวันนี้จะมีคนไปขอซื้ออันหนึ่งอะผมขายนะผมไม่ยึดติดไงคือผมแค่โอเคครั้งหนึ่งผมเคยได้ขี่แล้วเว้ยครั้งหนึ่งผมเคยได้ใส่แล้วที่ชันมิวอะผมแค่อยากรู้ว่านาฬิกาที่แพงๆอะเป็นยังไงผมไม่เคยใส่แล้วไง
ไอ้ Richard Mille เนี่ยคุณได้ต้นแบบมาจากรัฐมนตรีท่านหนึ่งป่ะ
ดูคลิปนี้ไว้แล้วอีก5 เดือนนะผมไปทำคลิปอีกคลิปหนึ่งว่า5 เดือนที่ผมลงทุนไปอะเป็นยังไง
แปลว่าจะขายอีก5 เดือนจะขายเรือนนี้เหรอ
อีก5 เดือนผมจะขายครับ
คุณกลัวไหมว่าคลิปนี้ออกไปคนก็จะหาว่าคุณเวอร์
ผมจะบอกอย่างนี้นะครับผมซื้อของอะผมเคยซื้อสมมติเสื้อผ้าซื้อเสื้อผ้าที่ไม่มียี่ห้อผมซื้อ 1,500 ตอนขายอะขายได้200นะเพราะว่าไม่มียี่ห้อแต่ผมเคยซื้อเสื้อยืดเอาวันนี้ก็บอกว่าเห็นแล้วผมซื้อเสื้อยืดสมมติ
เห็นกับตาเห็นกับตา
8,500 ตอนผมขายอะ
ขายได้ 7,000
ผมขายได้ 7,000 7,500 ผมรู้สึกว่าไอ้ของพวกเนี้ยมันขายได้แล้วเราได้ใส่แล้วอาชีพอย่างผมอะผมใส่ซ้ำไม่ค่อยได้ไงเวลาออกทีวีเพื่อนแซวเพื่อนจะมาคอมเมนต์แล้วว่าเสื้อซ้ำแล้ว
6,500 ใช่ อืม อันนี้คือเรื่องจริงผมเห็นมาแล้วผมเห็นมาแล้วอืม
เรื่องจริงครับเรื่องจริงครับใช่ครับผมก็เลยต้องขายไงแม้แต่เคยซื้อนาฬิกาผมไม่ขอพูดยี่ห้อแล้วกันยี่ห้อที่คนไม่เล่นอะแต่มูลค่าสมมติ
อืม
60,000 70,000 ตอนขายเหลือหลักพันนะ
ครับ จริงเหรอ
แต่ผมอะเคยซื้อยี่ห้อพวกนี้แล้วตอนขายอะผมเคยได้กำไรไง
อ๋อ
แต่ขาดทุนก็เยอะ
แปลว่าคุณ
ตอนเทรดครับ
อืมฮึ
ขาดทุนก็เยอะไอของพวกนี้มันคือการลงทุนอะการเล่นหุ้นนะครับเหมือนเราเล่นทองอะช่วงหนึ่งทองถูกแต่ตอนนี้ทองแพงเคยมีอยู่ช่วงที่นาฬิกาแพงอะ
อือฮึ
ทองเหลือ 17,000 ถูกไหมครับแต่ตอนนี้ขึ้นมา
ทองเรือมันจะ
25,000 แล้วแต่นาฬิกาถูกมันก็
เออ
slope อยู่อย่างเงี้ย
หวังว่า5 เดือนนี้มันจะขึ้นมาประมาณเท่าไหร่
หวังว่า5 เดือนนี้ปีนึงอะไรเงี้ยขอไม่ได้ขอขึ้นหรอกขอไม่ตกพอขอแค่ผมได้ใส่อะแล้ววันหนึ่งที่ผมอยากซื้อบ้านผมก็จะขายมันให้หมดเพื่อที่จะเอาเงินไปซื้อบ้านอยู่กับแม่
อ๋อ แล้วก็มาซื้อบ้าน เออดูดีดูดี
อะไรเงี้ยครับ ก็นี่นะครับ ช่วยดูหน่อยนะครับช่วยดู
<laughs>
YouTube Nickynachat ด้วยนะครับ
ตอนนี้ยอดตก
ยอดตกด้วยครับแล้วก็ทุกวันนี้เดือนเดือนนึงก็เอาความจริงนะมันยังไม่พอค่าผ่อนรถเลย งานที่มีทุกวันนี้ก็
<laughs>
Nickynachat ขายหมดนะครับ
ครับ
ใครอยากซื้อพวกตุ๊กตานาฬิการถ
ครับ เออ
คอนโด
ขายหมด
รถตู้
อะไรที่เป็นของนิกกี้ชิบหายรถตู้
อะไรที่เป็นชื่อ Nickynachat Nickynachat ขายหมดครับ
กูว่าไปซื้อโซฟาใหม่อะ
โซฟาก็หักแล้วโอเคมีร้านโซฟาร้านไหนนะครับอยากจะเป็นสปอนเซอร์โซฟานะครับยินดีนะครับ
เนี่ย
Nickynachat รีวิวให้นะครับ
สีเทานะเอาสีนี้นะ
ขอสีที่แบบเข้ากับห้องผมโอเคนะครับ
ครับ
ก็วันนี้เป็นคลิปที่ไม่ได้ตั้งใจเลยนะครับไม่ได้แบบว่าจะมาโชว์รวยหรืออะไรอย่างนี้นะครับให้ดูการลงทุนของผมดีกว่าในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ถ้าเราพอจะมีเงินที่สามารถเก็บอะไรไว้ได้แล้วคิดว่าอนาคตจะขึ้นบางคนซื้อตุ๊กตาเก็บบางคนซื้อทองบางคนซื้อที่บางคนซื้อบ้านอะไรเงี้ยเราก็เลือกที่จะซื้อเป็นนาฬิกาในช่วงที่ราคาตก
ครับ อืมอืมอืม ครับเออ สัญญากับผมแล้วนะเดี๋ยวหมดโควิดคุณจะไปหาดใหญ่ผมไปดูที่คุณ
ผมมีที่ดินอยู่ที่หาดใหญ่นะครับอันนี้เป็นที่ดินที่แม่ให้ผมซื้อตอนผมอายุประมาณ20 ซื้อไว้10
เหรอ
ปีแล้วครับเดี๋ยวผม
มันอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงข้ามเซ็นทรัลเฟสติวัลเลย
เฮ้ย
แต่ไม่ใหญ่ครับ
ประมาณกี่สิบไร่40 ไร่
40 ตารางวา
<laughs>
ใครอยู่หาดใหญ่นะครับ FC จากหาดใหญ่อยากได้ที่ดินบอกนะครับ Nickynachat ขายนะครับ
ขี้โม้ใหญ่
นิกกี้อสังหา โอเคเจอกันใหม่ EP หน้าเดี๋ยวผมจะมารีวิวว่าตู้เสื้อผ้าดีกว่ามีอะไรมั่งขายขาดทุนเท่าไหร่เดี๋ยวมาดูความฟุ่มเฟือยของผมไปแล้วคือผมจะให้ดูชีวิตใช้คำว่ามึงแล้วกัน
ดูว่า ชอบกู
ถ้าพี่อายุน้อยกว่าผมนะผมใช้คำว่ามึง
นี่
ถ้าพี่อายุมากกว่าผมใช้คำว่าพี่แต่ไอเด็กๆไอหนู
นี่
ดูพี่เป็นตัวอย่างกูเนี่ยมันลูกผู้ชายตัวจริงอะไรที่เด็กผู้ชายที่อยากได้เนี่ยกูทำหมดแล้วเดี๋ยวรอดูกูรอดูพี่รอดูผมจะให้ดูว่าเสื้อผ้าจะซื้ออะไรแล้วจะขายทุกวันนี้ขาดทุนเท่าไหร่หรือรถเท่าตั้งแต่เกิดมาเนี่ยซื้ออะไรมามั่ง
เออใช่ใช่ใช่
แล้วขาดทุนกี่บาทเดี๋ยวนั่งคูณเลยคลิปหน้า
อ่ะ พรุ่งนี้
ตะออนกันเลยยาวๆเลย
โอเค
โกบอยถ่ายให้ผมนะ
ได้
อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับคอมเมนต์นะครับกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวเจอกัน EP หน้าอายุน้อยนี่100 ล้าน